ห้า แฟรนไชส์ยอดฮิตน่าลงทุน แถมยังจัดโปรโมชั่นเด็ดๆ ให้กับคนที่กำลังอยากมีอาชีพ บอกเลยว่าใครที่มีทุนน้อย เริ่มต้นตั้งแต่หลักพันก็สามารถสร้างอาชีพได้ ชี้ช่องรวย จะชี้ทางรวย ให้กับคุณเองกับ ห้า แฟรนไชส์ในงานมหกรรมชี้ช่องรวย ที่ลงทุนเปิดร้านแล้ว ขายได้ทันที จะมีแบรนด์ไหนบ้าง มาดูกัน แบรนด์แรกกับเจ๊พงลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นทอดร้อนๆกรอบนาน เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มพริกเผาสูตรต้นตำรับอร่อยเด็ดไม่ตกเทรนด์เซ็ตลงทุนเริ่มต้น ราคาเบาๆเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ทั้งอุปกรณ์ อาทิ ป้ายร้าน ลูกชิ้นหลากหลายรูปแบบหม้อทอด และน้ำจิ้ม พร้อมขายได้ทันที เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนสูง งบประหยัดหรือมีหน้าร้านอยู่แล้ว แต่อยากเอาไปขายเป็นอาชีพเสริมก็สามารถทำได้ แบรนด์ที่ สอง กับโลโซโตเกียว บอกเลยว่าเป็นของทานเล่นที่ใครเห็นเป็นต้องซื้อ ด้วยสูตรแป้งที่คิดค้นมาอย่างดี ใส่ใจในวัตถุดิบและคุณภาพ บวกกับไส้ที่ให้เยอะจัดเต็มทำให้ลูกค้าติดใจในรสชาติ ปัจจุบันขยายสาขาไปแล้วกว่า ห้าร้อย สาขา โดยจัดเซ็ตพร้อมขายคืนทุนไวมาให้แล้ว ปกติราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ได้อุปกรณ์ เตา คีออส ป้ายร้าน พร้อมขายราคานี้เฉพาะในงานเท่านั้น มากับแบรนด์ที่ สาม อย่าง Ice Station ไอศครีมโยเกิร์ตเกล็ดหิมะที่ฮิตในหมู่นักเรียน นักศึกษา วัยรุ่นชอบ ใครกินก็ติดใจ เพราะเขาใช้น้ำผลไม้แท้ๆ มาทำเป็นไอศครีม กินคู่กับโยเกิร์ตและท็อปปิ้ง ขายง่ายกำไรดี ลงทุนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้รับอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านขายทันที อาทิโต๊ะ kiosk ป้ายร้าน ป้ายเมนู ที่ตักไอศครีม แถมฟรีเกล็ดหิมะอีก ยี่สิบ กิโล บอกเลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้ว มากับแบรนด์ที่ สี่ อย่างโมโมเชคแฟรนไชส์ชานมที่กำลังมาแรง ราคาไม่แพงแค่ ยี่สิบ บาท เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้เลย เพราะแบรนด์นี้เขาให้ไข่มุกฟรีทุกแก้ว โดยไม่คิดเงินเพิ่ม แถมใบชา ก็ยังสกัดมาในรูปแบบ ทรี in วัน ทำให้รสชาติอร่อยแบบมาตรฐานเหมือนกันทุกแก้ว ชงง่าย ชงไว กำไรเยอะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นลดไปเลย สามถึงห้าพัน บาท พร้อมกับของแถมอีก สี่สิบห้า รายการ ลงทุนเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เปิดร้านขายได้ทันที แบรนด์ถัดมา ราเมง สามสิบเก้า ราเมงสไตล์ไทย ด้วยเส้นที่เหนียวนุ่ม มาพร้อมกับน้ำซุป สี่ แบบ ทั้งซุปต้มยำ ซุปมิโซะ ซุปโชยุ และซุปทงคัตสึ ขายในราคา สามสิบเก้า บาท ราคาจับต้องได้ง่าย กำไรดี โปรโมชั่นในงานจากปกติราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเพิ่มไปเลย ห้าพัน บาท จองเฉพาะที่งานเท่านั้น โปรดีขนาดนี้จะพลาดได้ยังไง หรือใครที่กำลังมองหาธุรกิจแบบใช้เงินทำงาน ที่สร้างรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนจบในครั้งเดียว ภายในงานก็ยังมีธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักให้เลือกช็อป อาทิแบรนด์ วี เจ Speed Queen ท ยี่สิบสี่ Watch Lonely Station Spy Watch Watch Enjoy Trendy Watch นี่เป็นเพียงโปรโมชั่นส่วนหนึ่งในงานเท่านั้น โดยในงานยกขบวนมามากถึง เจ็ดสิบสี่ แฟรนไชส์ทั้งอาหาร เครื่องดื่ม บริการ เทรดธุรกิจแบบใหม่อีกเพียบ ใครที่สนใจสามารถไปพบกับแฟรนไชส์ราคาดีๆแบบนี้ ได้ที่งานมหกรรมชี้ช่องรวย ซึ่งจะจัดตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่เซ็นทรัลพระราม สอง สี่ วันเท่านั้น แล้วพบกันใหม่กับชี้ช่องรวย มีทางรวยให้แน่นอน